ประเด็นร้อนหลังเกมบุรีรัมย์เฉือนเชียงรายขึ้นจ่าฝูงเลกแรก เกมสุดท้ายอเล็กซานเดร์กามา พาทีมจบแชมป์เลกแรกได้สำเร็จ พร้อมอวยพรขอให้โชคดี อิชิอิเฮดโค้ชคนใหม่บุรีรัมย์ สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆนะครับ ทางช่องฟุตบอลสเตชันสถานีฟุตบอลทุกท่านนะครับนะ สวัสดีแฟนฟุตบอลบุรีรัมย์สวัสดีแฟนทีมอื่นๆ แล้วก็สวัสดีแฟนฟุตบอลไทยทุกท่านนะครับ วันนี้มาในในคลิปของ GU Update หรือหรือคลิป GU Update ที่วันนี้ผมตั้งใจอยากจะมาพูดคุยนะครับ เกี่ยวกับประเด็นหลังเกมของบุรีรัมย์นะครับ ที่บุกไปเฉือนเชียงรายนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วก็กามาลาลานะครับนะ แล้วก็อวยพรขอให้ทีมโชคดีนะครับ แล้วก็โคนิจิวะนะครับ มาซาทาดะอิชิอินะครับ ก็วันนี้เนี่ยผมอยากจะมาพูดเรื่องของ บุรีรัมย์นะครับในคลิปนี้นะครับนะ ยังไงก็ฝากสำหรับการกดไลค์ ฝากสำหรับการกดแชร์ และที่สำคัญฝากกด Subscribe ให้กับช่องฟุตบอลสเตชันสถานีฟุตบอลด้วยนะครับนะ กดกระดิ่งด้วยด้วยนะนะครับ ก็สวัสดีวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนะครับนะ ก็โอ้โหวันนี้ก็ มีเรื่องราวที่อยากจะมาพูดคุยโดยเฉพาะเรื่องของบุรีรัมย์นะครับ หลังเกมครับที่บุรีรัมย์บุกเอาไปชนะ บุกไปเอาชนะเชียงราย หนึ่งศูนย์ นะครับ ที่ลีโอเชียงรายสเตเดียมนะครับ ก็เกมนี้เนี่ยคือมีประเด็นหลาย ๆ อย่างนะ คือ ก่อนเกมเนี่ยใครที่รอชมเนี่ยก็จะรู้ว่าแบงคอกเนี่ยโดนนำนะครับจ่าฝูงนะ โดนสุพรรณบุรีตอนนั้นนำอยู่ หนึ่งศูนย์ โอ้โห คือ ทำให้ถ้าแบงคอกแพ้เนี่ยแล้วบุรีรัมย์ชนะเนี่ยมีโอกาสที่บุรีรัมย์เนี่ยจะแซงขึ้นไปเป็นแชมป์เลกแรกเลย นะครับนะ โอ้โหแล้วมันยิ่งเหมือนกับว่ามันจะยิ่งมีโอกาสเป็นไปได้เรื่อยๆ เพราะว่าสุพรรณมานำ สองศูนย์ นะครับ แล้วก็ในรูปเกมเนี่ย อันนี้ขออนุญาตพูดไปถึงเกมนั้นนิดนึงนะครับ ในรูปเกมเนี่ยคือเอาตรงๆเลยว่าแบงคอกบุกตลอด นะครับ แต่ทำอะไรไม่ได้เลย สุดท้ายก็แพ้ไป สองศูนย์ นะครับ แล้ว บุรีรัมย์ก็มาเจอเชียงรายในเวลาทุ่มหนึ่งในเมื่อคืนเมื่อวานเย็นเมื่อวานนี้นะครับ ก็ครึ่งแรกยังศูนย์ศูนย์ก็มีโอกาสของบุรีรัมย์แล้วก็ แต่สิ่งที่มันเป็น ประเด็นร้อนที่คนพูดถึงมากที่สุดคือเรื่องของพรรษาเหมวิบูลย์ นะครับ คือ มันมีประเด็นที่พรรษาเนี่ยก็ ถอนตัวนะครับจากทีมชาติแต่ มาเล่นให้สโมสรนะครับนะแต่ คือ อันนี้ต้องบอกตามตรงนะครับว่า ผมอะช่องผมไม่ใช่นักข่าวนะครับ ผมก็คงไม่รู้อะไรเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรหรอกนะครับ ผมก็แค่ คิดว่า น่าจะไม่สมบูรณ์นะ นะครับสำหรับพรรษาเนี่ยเพราะว่าเอาเอาตรงๆเลยนะดูจากที่ฟอร์มเมื่อวานเนี่ยโอเคลงเก้าสิบนาทีอันนี้ผมไม่เถียงที่แฟนบอลพูด แต่ถ้าเราดูรายละเอียดจริงๆเนี่ยผมว่าเขาดู ไม่ฟิตนะ นะครับดูแบบไม่เต็มร้อยซึ่ง โอเคแฟนทีมอื่นอาจจะบอกว่า อาจจะมา คอมเมนต์บอกผมว่าผมหาเรื่องอ้างนะ ก็ก็ได้ก็แล้วแต่คุณแต่เราก็พูดตามเหตุตามผลน่ะนะครับ เราดูอ่ะ คือผมก็ดูนะผมดูเต็มเก้าสิบนาทีนะ นะครับ ซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยมัน ก็แล้วแต่คนจะคิดนะครับว่าจะเป็นยังไงแต่ผมมองว่าเขาก็ดูไม่สมบูรณ์จริงๆนะ อีกประเด็นหนึ่งครับสุภชัยใจเด็ดครับ ดาวซันโวของ บุรีรัมย์นะครับในคนไทยนะครับโอ้โหถือว่า เมื่อวานนี้ก็โอ้โหทำประตูได้อีกหนึ่งประตูคือเหมือนกับ เป็นประตูเรียกความมั่นใจเลยอะก่อนเข้าแคมป์ทีมชาตินะครับสำหรับสุภชัยใจเด็ด นะฮะก็โอ้โหเป็นประตูสำคัญที่พาบุรีรัมย์เนี่ยขึ้นจ่าฝูงด้วย นะครับนะ อีกประเด็นหนึ่งครับต่างชาติใครจะได้ไปต่อบ้างอ่านี่คือประเด็นหลังเกมของบุรีรัมย์เชียงรายนะซึ่งจากที่ผม ว่าตามข่าวอ่านรายงานมาล่าสุดช่วงที่ผมอัดคลิปอยู่นี้เวลาประมาณ สิบโมงนะครับในวันจันทร์นี้เนี่ยนะฮะ ก็ คนที่จะไม่ได้ไปต่อคือคนนี้ครับซามูเอลโลซา คือคู่หน้าแหละครับคู่หน้าชาวบราซิลนะครับซามูเอลโลซาและไมคอนมาเกรสนะครับ แต่คนแล้วคนที่ได้ ไปต่ออีกสองคนนะครับก็คือทางด้านของเรบินซูลากาอันนี้แน่นอนอยู่แล้วและมีรายงานนะครับว่าทางด้านของโรดิโกดิเกาเนี่ย คือ มีโอกาสได้ไปต่อนะครับอดีต กัปตันทีมฟูมิเนนเซ่นะครับมีโอกาสได้ไปต่อกับทีมนะครับ ก็จบเกมไปเป็นบุรีรัมย์ชนะ หนึ่งศูนย์ ที่มีประเด็นอะไรหลายๆอย่างเรื่องของพรรษาเรื่องของต่างชาติว่าใครจะอยู่ใครจะไปแล้วก็เป็นแชมป์เลกแรกแล้วก็เกมสุดท้ายของอเล็กซานเดร์กาม่าจบเกมกาม่าก็ได้อวยพร ขอให้ทีมโชคดีนะครับแล้วก็ ให้เดินหน้ากันต่อไปนะแล้วเขาก็ลาทีมนะครับนะก็จบเกมครับสิบห้านัดบุรีรัมย์มีอยู่สามสิบสองคะแนนนะครับแต้มเท่ากับทรูแบงคอกแต่ลูกได้เสียดีกว่าครับ นะครับบวกสิบหกนะแบงคอกบวกสิบห้าครับนี่คือ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะนะครับ สำหรับเรื่องของประเด็นต่างๆนะครับหลังเกมที่พวกเขาสามารถ บุกไปเฉือนชนะสิงห์เชียงรายได้ ขออภัยครับเปลี่ยนชื่อแล้ว <laughs> ยังพูดผิดอยู่นะครับติดติดจากชื่อเก่าลีโอเชียงรายนะครับนะ ก็นี่แหละครับกาม่าก็ลาเรียบร้อย นะครับนะ ต่อมาครับเราไปในเรื่องของมาซาทาดะอิชิอิกันบ้างนะครับนะ อันนี้ขออนุญาตอัปเดตก่อนว่าคือบุรีรัมย์เนี่ย เขา เหมือนมีการเปลี่ยนแปลงทั้ง Academy ด้วยนะ ว่าจะให้ Academy เนี่ยมาเป็นโค้ช เป็นญี่ปุ่น นะครับ และเฮดโค้ชในเลกสองเนี่ยก็จะ เป็นทางด้านของมาซาทาดะอิชิอิครับ ซึ่ง มันก็มีข่าวมาอยู่แล้วนะครับว่าอิชิอิเนี่ย จะลาสมุทรปราการในเลกที่สองแล้วก็จะไปหาความท้าทายใหม่ กับการที่เขาได้เข้ามา เป็นเฮดโค้ชของบุรีรัมย์เนี่ยนะครับ คือ อาจจะไม่ได้มีประกาศอย่างเป็นทางการในตอนที่ผมอัดคลิปอยู่นะครับ จากสโมสรแต่ข่าวหลายๆข่าวเนี่ยประโคมข่าวกันว่าไปบุรีรัมย์แน่นอนแล้วรอแค่เปิดตัว ก็เดี๋ยวรอตามกันนะครับ แต่คลิปนี้ผมจะมาทำความรู้จักกับมาซาทาดะอิชิอิกันนะครับนะจะ เอาประวัติเขามาฝากกันนะครับ มาซาทาดะอิชิอินะครับ ปัจจุบันอายุ ห้าสิบสี่ ปีนะครับ เกิดเมื่อ หนึ่ง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ นะครับ เกิดที่ชิบะประเทศญี่ปุ่นนะครับ ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า เซนติเมตรนะครับ เคยเป็น เยาวชนของอิชิฮาระมิโดรินะครับ ตอนเป็นนักเตะนะ และมหาวิทยาลัยจุนเทนโดนะครับ และเคยเล่นกับ เอ็น ที ที คันโตะนะครับ แล้วก็คาชิมะแอนสเลอร์เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับ และตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ ก็มาเป็น นักเตะของอวิสปาฟุกุโอกะนะครับ ส่วน ในการที่เป็นเฮดโค้ชนะครับ เริ่มเป็น ตอนแรกเนี่ยเป็นโค้ชฟิตเนสก่อนนะครับ ในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ มาเป็นโค้ชฟิตเนสนะครับ และ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ เป็นเฮดโค้ชของคาชิมะแอนเซอร์ครับ ขึ้นมาจากการเป็นผู้ช่วยผู้สอนครับ และ สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โอมิยะ อาดิจานะครับ และตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสิบสอง จนถึงปัจจุบันก็เป็นสมุทรปราการ และกำลังจะเป็นเฮดโค้ชของบุรีรัมย์นะครับ เกียรติประวัติครับ เคยเป็น แชมป์เจลีกนะครับนะ กับคาชิมะแอนเซอร์ตอนเป็นผู้เล่นนะครับ เมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าหก นะฮะ แล้วก็เจลีกคัพในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นะครับ ผู้จัดการทีมครับ เคยเป็น แชมป์เจลีกเมื่อ สองพันสิบหก นะครับ แล้วก็ ซูเปอร์คัพ สองพันสิบเจ็ด นะครับ นะ แล้วก็เคยพาเป็นแชมป์ เอ ซี แอล ด้วยสำหรับมาซาทาดะอิชิอินะ นะครับ นี่ก็เป็นโค้ชชาวญี่ปุ่นว่าที่โค้ชคนใหม่ของบุรีรัมย์นะครับ คิดเห็นยังไงบ้างครับกับบุรีรัมย์ที่จะเปลี่ยนเวไปเป็นทางญี่ปุ่น จากที่ ก็แยกทางกับทางผอ. อะคาเดมี่ด้วยนะครับนะนี่ก็เป็นเรื่องของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับฝากทุกท่านสำหรับการกดไลค์กดแชร์ และฝากกด Subscribe ด้วยนะครับนะ ไว้เจอกันครับวันนี้ก็ขอให้ ใครทำงานหรือใครเรียนอะไรก็สู้ๆเป็นกำลังใจให้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดกระดิ่งครับแล้วเจอกันครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายทุกท่านฮะ